สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยรายการในเกม Birthday the Beginning นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งจาก part ที่แล้วนะคะมีคนกดไลค์มาเยอะมากๆเลยค่ะพี่แป้งก็เลยต้องต่อใน part ที่สี่นะคะและครั้งนี้เนี่ยเราสัญญากันว่าจะมาสร้างไดโนเสาร์กันใช่ไหมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ เอาละครับจาก part ที่แล้วนะเราได้สร้างหมู่บ้านคนมาแล้วดูพวกคนพวกนี้สิคะอยู่กันอย่างสุขสบายมากๆเลย ที่รักคะจระเข้หมดแล้วเหรอคะฉันชอบกินเนื้อจระเข้จังเลยอะอืมหมดแล้วนะสินี่เธอกินจนสูญพันธุ์ไปแล้วนะเนี่ย เฮ้อไม่เป็นไรค่ะกินเนื้อลิงก็ได้ เฮ้ยลิงไม่เกี่ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการพัฒนาเจ้าแรปเตอร์ตัวเล็กไปแล้วก็จะกลายเป็นเจ้าทีเร็กตัวใหญ่ไหนดูสิเจ้าสามเขาอยู่แถวนี้ค่ะเผ่าพันธุ์ของนกของเราเนี่ยก็พัฒนาได้เยอะเหมือนกันนะนี่ไหนดูสิโอ้โหกลายเป็นเจ้าอีกาหรือเจ้าแร้งเหรอเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้อ๋อเป็นเจ้านกแดงมีหงอนค่ะไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะเพราะว่าต้นตระกูลของมันเนี่ยยังมีความโหดมากกว่านั้นนี่ลองมาดูที่ตัวอ้าว <laughs> พวกเราคือนกกระจอกเยือกเย็น พวกเราคือสัตว์ร้ายที่สุดในโลกนี้ ดันกลายเป็นเจ้านกกระจอกซะได้เอ๊ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างเจ้าแรปเตอร์กันก่อนดีกว่าค่ะ เอาล่ะทำให้มันเป็นทีเร็กให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะนั่นก็คือ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเก้า เดี๋ยวเราจะสร้างมุมของไดโนเสาร์ฝั่งนี้แล้วกันมาเริ่มกันที่การสร้างนี่เลยพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นมาอีก จะบอกว่าจริงๆการสร้างภูเขานี่นะคะจะทำให้อุณหภูมิของมันลดลงค่ะไม่ได้เพิ่มขึ้นสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพี่แป้งเนี่ยสร้างพื้นที่ตรงนี้นะคะเพื่อให้คนเนี่ยมาสร้างบ้านได้และเดี๋ยวเราจะทำบ่อน้ำขึ้นมาค่ะบ่อน้ำของเราก็จะใหญ่หน่อยฝั่งนี้ นี่เมื่อเราได้มาประมาณนี้แล้วนะคะต่อไปเนี่ยเราจะสร้างน้ำตกค่ะน้ำตกของเราจะอยู่บริเวณข้างบนตรงนี้เลยเอาไว้ตรงนี้ฟลึบโอ้ความเขียวขจีเริ่มมาแล้วเห็นไหมจากนั้นนะคะก็ต่อลำธารลงมาเลย นี่ลำธารลงมาไหลลงมาสู่ท้องทะเลฟืบฟืบฟืบเรียบร้อยเอาล่ะได้ประมาณนี้ก็น่าจะพอโอเคแล้วนะคะอุณหภูมิที่เราต้องการเนี่ยนั่นก็คือสี่สิบกว่าองศาแน่เราจะต้องใช้เจ้าหินพิเศษค่ะในการช่วยปรับอุณหภูมิปามประมาณนี้ค่ะได้สี่สิบห้าองศาเลยนะเนี่ยโอเคจากนั้นนะคะเราก็ไปหาเจ้าแรปเตอร์นี่แรปเตอร์นายอยู่ไหนอะแรปเตอร์ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแรปเตอร์ของเราสูญพันธุ์ไปแล้วอะโอ้ยหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยตายแล้วเจ้าแรปเตอร์ของเราสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะตอนนี้ไม่เหลือไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งแล้วนะคะนี่พวกแกแอบกินมันไปใช่ไหมเนื้อมันหวานเนาะเพื่อนเนาะอืมใช่ฉันชอบกินเนื้อไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ที่สุดเลย <laughs> พูดแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> ในระหว่างที่เรารอเจ้าไดโนเสาร์มานะคะ เดี๋ยวพี่แป้งขอใส่อุณหภูมิหนาวๆตรงนี้หน่อย แล้วก็พัฒนาเจ้ามนุษย์เป็นเลเวลสองดีกว่า นี่เธอกินให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหมอะช่วงนี้เนี่ยพุงออกแล้วนะเนี่ย นี่คุณจะมาควบคุมการกินของฉันได้ยังไงคะ ฉันมีความสุขกับการกินนะเนี่ย อืมถ้าผมเจอผู้หญิงสาวของเผ่าอื่นแล้วก็ ผมจะไปจีบเขาคอยดูเถอะกินบ้างก็ได้ เผ่าองค์เผ่าอื่นอะไรกันล่ะคะไม่มีหรอก อืมและคอยดูแล้วกัน ว่าเผ่าอื่นเนี่ยจะมีหรือเปล่านะคะ โหมองจากไกลๆตัวนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ น่าจะพอๆกับเจ้าไดโนเสาร์เลยนะเนี่ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็มา capture เก็บไว้ดีกว่า งา ข้ามีชื่อว่าเมกาลาเนียเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดพ่อครับทำไมผมถึงเกิดมาขาวแบบนี้ล่ะครับพ่ออืมเพราะว่าแม่ของลูกอ่ะนั่นก็คือหมีขั้วโลกเหนือไงล่ะเราพอดรักกันตอนที่หิมะตกพอดีโอ้ผมควรจะดีใจดีไหมเนี่ยขาวโพลนเชียว ลูกเอ๋ยอย่าเข้าไปใกล้เจ้าหมาป่าพวกนั้นนะพวกมันเนี่ยกินเนื้อเป็นอาหารนะลูกน่ากลัวมากแม่ขอตัวไปก่อนนะฉันน่ากลัวที่ไหนกันเล่าดูสิฉันยังเล่นกับพวกลิงอยู่เลยน่าพวกแกคืออาหารชิ้นต่อไปของฉันเอ๊ะพี่บอกอะไรนะอ๋อฉันบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยดีมากินด้วยกันสิจ๊ะ โอ้ มีสัตว์ใหม่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีโลโก้เจ้าหมีด้วย อืมไม่แน่นะเจ้าหมีขาวอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้นะคะหมู่บ้านของเราเนี่ยดูใหญ่โตขึ้นนิดหน่อยค่ะ ไหนดูซิมีตัวอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาบ้างบนเขานี้นะคะมีตัวหนึ่งที่เกิดโอ้โห ดูสิหมีตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย มาดูซิว่าใครตัวใหญ่กว่ากันแน่นอนล่ะฉันน่ะหางใหญ่กว่าแกแน่นอนไอ้หางกุด พูดว่าหางกุดนี่ฉันขึ้นเลยนะเนี่ยเอ้ย เจ้าหมีตัวนี้นะคะกินปลาซะด้วยและปลาที่มันกินเนี่ยเป็นปลาหายากค่ะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ capture เลย ฉันเป็นหมีที่ชอบหน้าหนาวที่สุด แย่จังที่เกิดมาในเมืองไทยร้อนจุงเบย มันต้องได้สินะสักตัวหนึ่งนะ เอาล่ะตอนนี้มีสัตว์เกิดขึ้นมาใหม่โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะคะต้นไม้ซะส่วนใหญ่หรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะพอก่อนพอก่อนพอก่อน เข้าไปสำรวจดูหน่อยเอโอ้โห นี่หมีมาเต็มไปหมดเลย พวกเราบุกเลยอย่าให้เจ้าพวกนี้มีพื้นที่อยู่กัดหางเจ้าหมานั่นเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ผมยอมเป็นทาสรับใช้พี่ก็ได้ครับ นี่ยังไม่หมดเพียงแค่อ่ะเดี๋ยว <laughs> เอ้ยเราเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดนี่มันคืออะไรกันเนี่ยโอ้โห ปลาฉลามเกยตื้นอืมอ่าไม่เป็นไรแม้แต่อยู่เหนือน้ำฉันก็สามารถกินปลาได้เหมือนกันฮ่าฮ่าเสกเข้ามาเลย นอกจากนี้นะคะเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ รอก่อนเถอะเจ้าหมีลูกพี่ข้ากำลังจะเกิดขึ้นมาพี่ทีเร็กเกิดขึ้นมาเร็วๆนะครับ กำเนิดปลาช่อนสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์นี้ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มอยู่กันเฉพาะเป็นคู่รักเท่านั้นที่รักคะเจ้าตัวนั้นตัวอะไรอ่ะน่าเกลียดจังไม่เคยเห็นปลาบูหรือไงเดี๋ยวก็กินปลาโชว์เลย ในพวกเราได้ยินข่าวของหมู่บ้านไหมหรือเปล่าได้ข่าวว่าที่นั่นน่ะมีผู้หญิงสวยแล้วก็หนุ่มหล่อด้วยนะโอ้เห็นแล้วอยากมีชู้เลยแอบไปดูหน่อยดีกว่าเอ๊ะไม่เห็นมีหมู่บ้านเลยอะแล้วเขาจะอยู่ที่ไหนมีจุดๆสีชมพูนี่ไง ไหนบอกว่ามีสาวสวยนี่มันหนุ่มหล่อชัดๆสวัสดีครับผมมนุษย์หัวบรอกโคลีมาพร้อมกับชุดขาวโพลนที่เป็นเชื้อรา นอกจากที่เสื้อผ้าจะดูสวยงามแล้วนะคะเจ้าพวกนี้เนี่ยสามารถพูดอ่านเขียนได้แล้วค่ะและก็สามารถสร้างสถาปัตยกรรมได้แล้วด้วยโอ้โห เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะว่าหมู่บ้านของเขาจะเป็นยังไงว่าแต่แถวนี้มันแออัดเกินไปหรือเปล่าพวกเราขอประท้วงใช่พวกเราขอประท้วงพวกมนุษย์มาสร้างบ้านในบริเวณของเราทำไมพวกเราต้องแออัดอยู่ด้วยกันแบบนี้อย่าพูดมากนะเดี๋ยวก็จับกินเลยนั่นนั่นบิลลี่นี่นะเมื่อวานยังเห็นกันอยู่หลัดๆอยู่เลยบิลลี่เอาล่ะหยุดดราม่าสักแป๊บหนึ่งตอนนี้มีแรปเตอร์สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวเล็กกว่าปกตินะเนี่ยไหนมาดูซิว่ามันชื่ออะไรพาชิโอแรปเตอร์ยินดีให้บริการครับ โอ้พวกเราชอบป่าเขตร้อนมากๆเลยแล้วก็ยังมีแรปเตอร์สายพันธุ์ใหม่ที่สีสันสวยงามฉูดฉาดอีกด้วย <laughs> นี่กลับมาแย่งซีนแรปเตอร์ตัวอื่นเลยนะเนี่ย Desert Raptor ค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยกำเนิดในเขตร้อนของสวาน่าไม่ต้องแปลกใจที่เนื้อของฉันเป็นสีส้มเพราะว่ามันกำลังจะสุกแล้วยังไงล่ะ <laughs> ทางฝั่งของมนุษย์ชุดขาวเนี่ยก็เริ่มสร้างบ้านกันแล้วเจ้าพวกนี้เนี่ยไม่กินเนื้อแบบคนป่าค่ะเราจะกินเฉพาะแอปเปิลที่มันมีโรคเท่านั้น กินแอปเปิลมีรอยจุดด้วยอย่าแย่งอาหารน้องลิงสิเกาตูดแป๊บ ว้าวนี่มัน big boy เกิดขึ้นมาแล้ว ว้าวสวัสดีครับผมเกิดขึ้นมาพร้อมกับการกินอาหารที่เยอะแยะ นี่ลูกสมุนครับหัวหน้าไปหาเนื้ออร่อยๆมาให้ข้าหน่อยสิ ไทแรโนทะเลทรายสังเกตเห็นไหมคะว่าลายของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าแรปเตอร์ตัวเมื่อกี้เลยนะฟันของมันเนี่ยแหลมคมมากๆเลยค่ะถ้าโดนกัดสักทีเนี่ยโห คงจะตัวขาดน่าดูเฮ้ยนี่มันเจ้านกน้อยที่มีหงอนนี่นะหล่อเท่เก๋ระเบิดไปเลยไอ้น้องไม่ต้องมาตามพี่พี่หล่อเลือกได้เดี๋ยวก่อนดีค่ะพี่ขาขอเบอร์หน่อยค่ะไลน์ก็ได้เอ้ยเบื่อจังเลยเกิดมาหน้าตาดีแต่กำเนิดอืม capture ไว้เลย สวัสดีครับผมชื่องอน ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเป็ดข้างบ้านครับ หน้าตามันคล้ายๆกับเป็ดเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกน่ารักมากๆเลย นี่มันเป็นงอนเฟลยไม่ใช่หมวก นี่และก็ได้เจ้าจระเข้สีเผือกมาด้วย ดูที่ตาของข้าสิโอ้โหเพ้นไม่เนียนเลยนะเนี่ยยังมีขอบตาสีน้ำตาลอยู่เลยค่ะเดี๋ยวนะในน้ำตรงนี้เนี่ยมีอุ้ยสัตว์ประหลาดใต้น้ำเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ งา จระเข้ในน้ำข้าวิวัฒนาการมาจากปลาทูงาม ปลาทูผสมกับจระเข้กลายเป็นปลาเข้นั่นเอง เจ้านี่เนี่ยนะคะยังตัวเล็กกระจ๋อยลอยอยู่เลยค่ะน่าจะมีร่างวิวัฒนาการที่ตัวใหญ่กว่านี้นะเนี่ย นี่เจ้ามนุษย์เข้ามาในนี้สิในท้องของข้าเนี่ยอบอุ่นมากเลยนะ เสียงอะไรเนี่ยโหนกหูชะมัดเลยในท้องในเทิงอะไร ตั้งแต่ข้าเกิดมาเนี่ยข้ายังไม่ได้กินมนุษย์เลยสักคนโถ่เอ้ยนี่ข้าเป็นดอกไม้ปีศาจจริงหรือเปล่าเนี่ยระดับความหายากเนี่ยโอ้โหดาวเกือบทะลุเลยล่ะเฮ้ยเจ้านั้นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ตัวใหญ่มากเลยระวังอย่าไปเข้าใกล้มันนะหนีแล้ว ดูเหมือนว่าสัตว์พวกนี้จะแตกตื่นเพราะว่าโอ้โหสัตว์พวกนี้เนี่ยก็น่าจะแตกตื่นอยู่หรอกเพราะว่าเจ้าจระเข้ยักษ์ได้กำเนิดขึ้นแล้วค่ะตัวของมันเนี่ยนะคะใหญ่กว่าเจ้าตัวจระเข้ปกติตั้งสองเท่าแน่ งาข้าต้องการเนื้อมนุษย์นะมือเนื้อมนุษย์อยู่ไหน โอ้โห นี่มาเกยกันตรงนี้ด้วยคงไม่มีการลบกันใช่ไหมเพื่อนโอ้ยดูเขาสิจ้าเจ้าผีเสื้อมีความโอปป้าเกาหลีมากอะบางครั้งฉันก็คิดนะว่าบ้านคนหรือบ้านหมาเนี่ยตัวฉันยังใหญ่กว่าบ้านอีกเอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีใครจ้องมองฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัชชิว อุ๊ยเขารู้ว่าฉันแอบมองเขาว่าเฮ้ยทำไงดีอะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะและอยากให้พี่แป้งเล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ